ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวน้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ซุปเปอร์คิด ติดดาว ซุปเปอร์คิดติดดาว
ทุกชาติติดดาว พบกับช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว มาเริ่มกับช่วงแรกของรายการกันเลยค่ะ กับช่วงซุปตาติดดาว โดยเชฟคนดีคนเก่ง น้องแพรวานั่นเอง แพรวาค่ะ บอกมาซะดีๆ วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ
ทุกคนคะวันนี้อยากทานอะไรคะ
แพนเค้กขนมปังชีส
ถ้างั้นเชิญเชฟพี่แพรวามาสอนเราทำขนมปังชีสกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เชฟพี่แพรวาเองค่ะ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วว่าวันนี้เราจะทำขนมปังชีสกัน โอเค เดี๋ยวเรามา <laughs> เดี๋ยวเรามาบอกวัตถุดิบกันเลยค่ะ อ่ะ วัตถุดิบนะคะก็มีขนมปังกับแผ่นชีสค่ะ ไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมตัดขนมปังและชีสเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมขนาดพอดีคำ จากนั้นก็นำชีสวางบนขนมปังได้เลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลย แล้วก็นำขนมปังขึ้นมาแล้วก็มาชุบไข่ค่ะ
มาชุบไข่
เมนูวันนี้เอาใจเด็กๆที่ชอบทานขนมปังแล้วก็ชีสกันด้วยนะคะ
ชีสหลุดแล้วเนี่ย
ขั้นตอนนี้ไม่ยากกันเลยทีเดียว ดูแลน้องๆนะคะ อยากทำกันมากๆเลยค่ะ เมนูที่ชอบนะคะ ก็จะตั้งใจกันทำแบบนี้เลยค่ะ
อ่ะค่ะ แล้วก็นำมาชุบเกล็ดขนมปังกันเลยค่ะ ยี่ชุบเลย
ทำให้ไหม
ทั้งสองด้านเลยนะคะ เอามาคลุกๆกันเลย
เอ๊ะฉันทำได้ยังไง
ขั้นตอนของการชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ชุบเสร็จปุ๊บนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปทอดได้เลยค่ะที่ทอดนะคะ เราก็อย่าใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟปานกลางก็พอนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนมปังนะคะ ออกมาสุกแบบพอดีพอดีค่ะ อ้าว ดูแล้วออกมาสีส้ม น่ารับประทานมากๆนะคะ ดูแล้วน่าจะมีความกรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ แล้วนี่ก็คือ ขนมปังหน้าชีส ฝีมือเชฟพี่แพรวาและน้องๆซุปตาคิดของเราค่ะ
มาชิมกันเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่า อร่อยกันขนาดไหน ดูน้องๆ enjoy eating มากๆเลยค่ะ
ทุกท่าที่ติดาว
ป้อนป้อน
ไม่ได้กินแล้ว
เฮ้ยแต่มันยืดนะ มันอาจแต่มันก็ยืดอยู่นะ แต่มันยืดไม่ได้ยืด
ยิ่งร้อนยิ่งอร่อยนะ
อร่อยใช่ปะ
ทุกคนคะติดดาวให้พี่เพวาค่ะหนึ่งร้อยล้านดาวไปเลยค่ะสิบพันร้อยค่ะ
ใช่นะ
สิบดาวค่ะ
เย้ได้เต็มได้เต็มแรกลูก
หนึ่งร้อยค่ะ infinity
แล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
พบกับช่วงซุปตามหาสนุก
ช่วงซุปตามหาสนุก
สวัสดีค่ะพี่กีค่ะ สวยสุดในซอยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ
สวัสดีค่ะเบบี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยะหยาค่ะ สวยสุดในวันเตอร์ฟอร์ดค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแองเจิลชวิตาคดีเขต
สวัสดีครับ ชื่อว่ามาร์คครับ พยายามจะลดความอ้วนอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอเนิร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตาร์มหาสนุก
วันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกอีกแล้วนะคะทุกคน
อะไรเลยอ่ะ
ไม่บอกค่ะแต่สนุกแน่นอน
เอาก็ถามไม่บอกดิ
ไปเล่นกันเลยค่ะ วันนี้ทุกทุกคนต้องแบ่งเป็นสองทีมนะคะ
ในแต่ละทีมก็จะได้ขนมปังทานูเทลล่าทีมละหนึ่งแผ่นค่ะ
แต่ละทีมก็จะได้ลูกปิงปองทีมละสองลูกค่ะปาลูกปิงปองให้โดนขนมปังทานูเทลล่าง่ายมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ง่ายมาก
ง่ายมาก
แบ่งทีมกันเลยค่ะ แบ่งทีมกันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเกมกันได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ
สนุกค่ะ
อย่าลืมติดตามเกมสนุกๆในสัปดาห์หน้านะคะ
บ๊ายบาย
อย่านะลูก
พบกับช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว
เธอรู้ไหมว่าฉันคอยเป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้าง
ไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ
เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันคอยเป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจงมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ
เพราะมีเธอ
รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่
ซุปตาคิดติดดาว พบกับช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
ช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
สวัสดีค่ะพบกับช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด วันนี้เราทำอะไรกันดีคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำภูเขาไฟและภูเขาน้ำแข็งกันค่ะ
เย้ เย้
น่ากลัวจังเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆจะทำภูเขาไฟกับภูเขาน้ำแข็งค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
วันนี้นะคะเราจะมาทำ ดี ไอ วาย ภูเขาไฟและภูเขาน้ำแข็งค่ะ
เย้
ส่วนประกอบนะคะก็ง่ายๆมากเลยค่ะ นี่ภูเขาจำลอง ผงวิทยาศาสตร์แล้วก็น้ำค่ะ วิธีทำนะคะคือง่ายมากเลยค่ะ ก็คือนำผงวิทยาศาสตร์ใส่ลงไปในภูเขาจำลอง แล้วก็นำน้ำใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เริ่มทำเลยค่ะ
ตอนการทำกันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆนะคะก็ให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าจะต้องทำยังไงและจะออกมาเป็นยังไงที่สำคัญบ้านจะบึ้มไหมคะ ดูมานะคะน้องๆพิธีกรของเราก็คล้ายๆนักวิทยาศาสตร์น้อยเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักจังเลยอะค่ะ สรุปว่านะคะภูเขาไฟของเราก็เป็นภูเขาไฟน้อยๆน่ารักน่ารักบ้านไม่บึ้มค่ะ
น้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบ ดี ไอ วาย วิทยาศาสตร์แบบนี้กันไหมคะ
ชอบค่ะ
สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าจะมา ดี ไอ วาย อะไร
อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ ช่องห้าค่ะ ช่องห้ากดหมายเลขห้านะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ช่องซุปตาคิดติดดาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องห้ากดหมายเลขห้าห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไร ก็เพ้ออยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่าชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่ากันไปเปล่าคะทำไมก็กล้าหน่อยสิ
รักก็รีบเลยจะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลยเปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทักถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่าชอบเราจริงๆใช่ไหม
เขินว่าเกินไปเปล่าคะให้มันกล้าหน่อยสิ รักก็รีบเลยจะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลยเปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทักถ้ารักก็รีบบอก please hurry up ชอบก็รีบเลยเปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทักถ้ารักก็รีบบอก please hurry up.